บ้านคือสถานที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ คือที่ที่เก็บรักษาความทรงจำและบอกเล่าเรื่องราวผ่านสิ่งของเฟอร์นิเจอร์ และงานศิลปะที่เราสะสมมายาวนาน คือที่พักพิงให้เราปลีกตัวจากความวุ่นวาย และเป็นกำแพงที่โอบล้อมทุกเสียงหัวเราะและทุกจังหวะของชีวิต คือที่ที่คุณรัก คือที่ที่สะท้อนตัวตนและความหลงใหลของคุณ พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ หลายคนเชื่อว่าการตกแต่งบ้านต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครเข้าใจคุณได้ดีไปกว่าตัวคุณเอง คุณรู้ว่าอะไรเป็นแรงใจ อะไรทำให้คุณรู้สึกสงบ และสีอะไรที่สะท้อนตัวตนคุณ คุณมีพลังในการสร้างพื้นที่ส่วนตัว และ JOTUN พร้อมช่วยให้คุณใช้พลังนั้นได้อย่างเต็มที่ ยี่สิบสี่ เฉดสีในคอลเลกชันนี้จึงถูกร้อยเรียงเป็น สาม ธีมที่มีเอกลักษณ์ เพื่อจุดประกายไอเดียให้คุณ ว่าพลังแห่งสีสันสามารถพลิกโฉมบ้านของคุณได้อย่างน่าทึ่ง จากความสง่างามเหนือกาลเวลา ถ่ายทอดผ่านสีสันอันนุ่มลึกและมิติของพื้นผิว matte อันหรูหรา สู่ความเรียบง่ายผ่อนคลายและสดชื่น ด้วยพื้นผิว matte นุ่มนวลช่วยดูดซับแสง สร้างบรรยากาศอันสงบอย่างแท้จริง และความสดใสปลอดโปร่งของการใช้ชีวิตสไตล์คันทรีด้วยสีผนังที่สวยทนคงความงามได้ยาวนาน เมื่อเลือกเฉดสีทาบ้าน ลองคิดถึงความรู้สึกที่คุณต้องการจากห้องนั้นดูก่อน เพราะนั่นคือหัวใจหลักของคอลเลกชันนี้ เพื่อให้คุณได้สนุกไปกับการสร้างบรรยากาศที่กลมกลืน และเปี่ยมด้วยความมีชีวิตชีวาในสไตล์ของคุณเอง